ผมจิ๊กซอ ศิษย์ไทยแลนด์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาประมาณ1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ที่เชียงใหม่ครับ
อยู่ที่เชียงใหม่ก็คือค่ายเลยเนาะ
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
ก็กัปตันทีมเพชรนานอน ในน้องๆในค่ายพี่ๆช่วยกันครับ
ก็คือ พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุ17แล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
157ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
ประมาณ53
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
55 อะไรนะครับ
มวยสไตล์อะไรของเรา
อ๋อก็แบบ ได้ทุกลูกครับ
ครบเครื่องเลยนะ
ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับ ยอดเหล็กเพชร
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมันต่อยเข้ามาปะ
เคยศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
เป็นแบบ เตะเดินเข้าไปแบบว่าเตะคาแบบนี้ครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เตะมาก็บังครับ
ก็ตามสไตล์เลยเนาะเก็บให้อยู่
ครับตาม ครับ
แล้วก็โต้กันเลย
ครับ
เปิดโควิดมานี่เราต่อยไปกี่ไฟต์แล้ว
เปิดโควิดมาประมาณ3ครับ
3 ไฟต์แล้ว
ครับ
ไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยที่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเจอกับ
เจอกับไอ้ศักดิ์นรินทร์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
107ครับ
วันนี้ต่อย100
109
มีปัญหาน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งหรือสอบนี่เรามาเกินหรือมาขาด
ผมว่าน่าจะพอดีครับ
สบายสบายใช่ไหมร่างกายตอนนี้เรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับ ตอนนี้ 100% แล้วครับ
100% เนาะอาการบาดเจ็บไม่มีเนาะแข็งแรงสมบูรณ์
ครับ ไม่มีครับ ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ70ครับ
70 กว่าไฟต์ได้เราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็ วันนี้นะครับ เต็มที่แน่นอนครับช่วยฝากเชียร์ด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม